อูราวะ เรดไดมอนด์ถล่ม บีจี ปทุม 4-0 ฉลุยรอบรอง AFC แชมเปี้ยนลีก การแข่งขันฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2022 รอบ 8 ทีมสุดท้ายที่สนามไซตามะสเตเดียมประเทศญี่ปุ่น อูราวะ เรดไดมอนด์เจ้าถิ่นเปิดเบ้าพับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดทีมจากประเทศไทยโดยเกมนี้ กระต่ายแก้ว นำทัพโดยสารัชอยู่เย็น ธีรศิลป์แดงดา อิกซานฟานดี้ส่วนทีเยือนมีจอมทัพตัวเก่งอย่างเดวิด โมเบิร์ก ผลการแข่งขันปรากฏว่าอูราวะ เรดไดมอนด์ถล่มเอาชนะ บีจี ปทุมยูไนเต็ด 4-0 จากการทำประตูของเดวิดโมเบิร์กน 32 ทาคุยะอิวานามิน 42 โยชิโอะโคอิซึมิน 65 และทาคาฮิโร่อากิโมโตะน 72 รอบรองชนะเลิศอูราวะ เรดไดมอนด์จะเข้าไปพบกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ทีมดังจากเกาหลีใต้ที่เอาชนะวิสเซลโกเบ 3-1